สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสรุปเรื่องรายงานเกี่ยวกับสารเคมีอันตรายที่ต้องส่งตามกฎหมาย ว่ามีรายงานอะไรบ้าง มีกำหนดเวลาอย่างไร และแบบฟอร์มที่เกี่ยวข้องค่ะ รายงานทั้งหมดนั้นมีสี่รายการ มาดูกันที่รายงานแรกที่เราต้องทำคือ บัญชีรายชื่อสารเคมีอันตราย และข้อมูลความปลอดภัยของสารเคมีแต่ละรายการ โดยใช้แบบสอหนึ่ง การรายงานนั้นหากเป็นสารเคมีใหม่ จะต้องรายงานภายใน เจ็ด วัน นับจากวันที่มีสารเคมีอยู่ในครอบครอง และจากนั้นจะต้องรายงานอีกปีละหนึ่งครั้งภายในเดือนมกราคม ซึ่งสามารถรายงานผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้ค่ะ รายงานถัดมาเป็นรายงานผลการตรวจวัดและวิเคราะห์ ระดับความเข้มข้นของสารเคมีอันตราย ในบรรยากาศสถานที่ทำงาน และสถานที่เก็บรักษาสารเคมีอันตราย รายงานนี้ต้องส่งภายใน สิบห้า วัน นับตั้งแต่วันที่ทราบผลการตรวจวัดและวิเคราะห์ โดยใช้แบบฟอร์ม สอสาม และต้องรายงานอย่างน้อยอีกปีละหนึ่งครั้งค่ะ สามารถส่งรายงานได้ด้วยตนเองทางไปรษณีย์หรือทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ รายงานที่สาม เป็นรายงานผลการประเมินความเสี่ยงต่อสุขภาพของลูกจ้าง สำหรับรายงานนี้นั้นต้องส่งภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ทราบผลการประเมิน แต่ณปัจจุบันยังไม่ต้องส่งรายงานนี้ เพราะต้องรอประกาศกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินก่อนค่ะ และสุดท้าย รายงานการประเมินความเสี่ยงในการก่อให้เกิดอันตราย รายงานนี้ต้องส่งภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ทราบผลการประเมิน โดยจะส่งทุกๆ ห้า ปี แต่ณปัจจุบันยังต้องรอประกาศรายชื่อและปริมาณของสารเคมีอันตรายที่เกี่ยวข้องค่ะ